แสงเทียนทองส่องสว่างกลางเวหา ทรงคุณค่ามุทิตาคราเกษียณ ครูหกท่านสุขานารีที่ภาคเพียร มิแปรเปลี่ยนอุดมการณ์สร้างคนดี ขอไตรรัตน์ทวยเทพไทยธำรงฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อมปรีดาสง่าศรี คุณย่าโมป้องปกปัก ภักไมตรี จตุรพิธทพรมี พิพัฒน์เทิน นางอรัญญาภูศรีฤทธิ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายสุภกิจภูศรีฤทธิ์ จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะการศึกษามหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 โรงเรียนบ้านกุดจอกน้อย สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอโชคชัย สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ 38 ปี 2 เดือน ความภาคภูมิใจ เห็นศิษย์เติบโตเป็นคนดีของสังคม ไม่ว่าศิษย์จะประกอบอาชีพอะไร ขอแค่เป็นคนดีก็เพียงพอให้ครูภูมิใจ คติประจำใจ เป็นแบบอย่างที่ดีมากกว่าคำพูดที่สวยงาม นางศรีอรุณบัวคำทุม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส ร้อยตรีเกษมบัวคำทุม จำนวนบุตรธิดา 2 คน การศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ วิชาเอก ภาษาอังกฤษ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 โรงเรียนบ้านเหนือทับรั้ง อำเภอขามสแกแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 อายุราชการ 37 ปี 10 เดือน ความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจของครู คือการเห็นลูกศิษย์ประสบผลสำเร็จในชีวิต มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข คติประจำใจ ครูคือผู้ให้ นางสาวณัฐมน เย็นจบก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขา การจัดการทั่วไป สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา อายุราชการ 37 ปี 10 เดือน ความภาคภูมิใจ รับราชการมาจนถึงวันเกษียณอายุ คติประจำใจ คิดบวกให้บ่อย ปล่อยวางให้เป็น รักตัวเองให้มากๆ นางขวัญใจกล้าหาญ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส นายประหยัดกล้าหาญ จำนวนบุตรธิดา 3 คน การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก วิทยาศาสตร์ทั่วไป สำเร็จการศึกษา จากวิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2532 โรงเรียนบ้านแดง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร อายุราชการ 36 ปี 8 เดือน ความภาคภูมิใจ ความภูมิใจที่ได้เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จ ได้เข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมที่มีชื่อเสียง ตลอดจนมีอาชีพการงานที่ดี เป็นที่พึ่งของครอบครัวได้ คติประจำใจ ทำวันนี้และทุกๆวันให้มีความสุข นางพันนิสา สะอาดชอบ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คู่สมรส พันตำรวจโทวินัย สะอาดชอบ จำนวนบุตรธิดา 1 คน การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก ภาษาไทย สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยครูพระนคร ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2537 โรงเรียนบ้านฝาง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 อายุราชการ 31 ปี ความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจที่ได้เป็นครู เป็นความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพนี้ตั้งแต่วัยเยาว์ และได้สอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี ได้เรียนต่อและทำงานตามที่เขาตั้งใจ รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนถึงเกษียณอายุราชการ คติประจำใจ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลการตั้งใจทำ ทุกความพยายามมีค่า อย่ายอมแพ้ นางเพชรมาศ เจียมจังรีด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ คู่สมรส พันตำรวจเอกสมนึก เจียมจังรีด จำนวนบุตรธิดา 1 คน การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การประถมศึกษา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2538 โรงเรียนบ้านหนองนกเขียนสามัคคี อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 อายุราชการ 30 ปี ความภาคภูมิใจ ความสำเร็จของนักเรียน คือความภาคภูมิใจของครู คติประจำใจ ถ้าทำวันนี้ให้ถูกต้อง ก็ย่อมไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียง
ในโอกาสการเกษียณอายุราชการของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนสุขานารี ประจำปีงบประมาณ 2568 กระผมขอแสดงความยินดีกับคณะครูทั้ง 6 ท่าน ที่ได้เกษียณอายุราชการอย่างเต็มภาคภูมิ หลังจากที่ได้ปฏิบัติราชการมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน ขอขอบคุณคณะครูทั้ง 6 ท่าน ที่ได้เสียสละเวลาอุทิศทั้งแรงกายแรงใจในการอบรมสั่งสอนให้ความรู้กับลูกศิษย์หลายๆรุ่นที่ผ่านมาจนเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ กับผมขออำนวยอวยพรให้กับคณะครูทั้ง 6 ท่าน ได้มีความสุข มีความเจริญหลังการเกษียณอายุราชการอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆนะคะ ทั้ง 6 ท่านที่จะเกษียณอายุราชการนะคะ ในปีการศึกษา 2568 นะคะ ตลอดระยะเวลานะคะ ในการทำงานรับราชการเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะคะ เป็นเรือจ้างที่ส่งลูกศิษย์นะคะ ขึ้นฝั่งจนประสบความสำเร็จนะคะ ก็พี่ๆได้ทุ่มเทนะคะ ทั้งแรงกายแรงใจนะคะ มีความเสียสละนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จนะคะ การทำงานของพี่ๆนั้นนะคะ ได้เป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ เป็นที่รักของน้องๆนะคะ แล้วก็หนูก็ขอให้นะคะพี่ๆนะคะ มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ ใช้ชีวิต ในอย่างอิสระในสิ่งที่พี่ๆรักนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ รักพี่ๆทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ
30 กันยา 2568 ถึงวาระแห่งการเกษียณ ซึ่งมีทั้งความอาลัยและความภาคภูมิใจ ซึ่งตลอดชีวิตการทำงานของข้าราชการครู ที่ทุกท่านได้ทุ่มเท เสียสละ ผมขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่ทุกท่านได้ฝากร่องรอยแห่งความอบอุ่น ความทุ่มเทเสียสละ และความรักไว้ในใจศิษย์ทุกคน สุดท้ายนี้ ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างร่มเย็น
สวัสดีค่ะ คุณครูผู้เกษียณทุกท่าน ในวาระโอกาสการเกษียณราชการนี้ ต้องขอขอบคุณคุณครูผู้เกษียณทุกท่านที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณในการทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ในโอกาสนี้ก็ขอให้ผู้เกษียณทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนและมีความสุขตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆทั้ง 6 ท่าน ที่ได้ทำหน้าที่ ความเป็นครูมืออาชีพ ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย มีความอดทนอดกลั้น ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่จนส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ของสังคมชุมชนและก็ประเทศชาติ รู้สึกเสียดายที่พี่ๆทั้ง 6 ท่านจะต้องเกษียณอายุราชการ แต่ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจด้วยกับท่านที่จะได้พักผ่อนได้ทำงานตามที่ท่านต้องการอยากจะทำ ขอให้สิ่งที่ท่านได้ ปฏิบัติตนเป็นประโยชน์แต่ทางราชการมาโดยตลอด ส่งผลให้ท่านได้มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่เข้มแข็งเป็นที่รักของทุกๆคน ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองปกปักรักษาพี่ๆทั้ง 6 ท่าน ให้มีอายุที่ยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรให้มีความสุขกายสุขใจทั้งวันนี้พรุ่งนี้และก็ตลอดไปครับ
ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน